สวัสดีครับปันนะครับเป็นผู้จัดการที่ U and I และ Iclinic ครับคลินิกของเรามีบริการด้านสุขภาพและความงาม บริการปรับรูปหน้าดูแลผิวพรรณเลเซอร์และชะลอวัยครับคลินิกของเรานะครับปัจจุบันนะครับก็เป็นลูกค้าของ JERA นะครับเข้าสู่ปีที่สองแล้วนะครับจนถึงตอนนี้นะครับรู้สึกว่าโปรแกรมเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆมีฟีเจอร์ใหม่ๆอัปเดตมาให้ใช้ที่คลินิกตลอดครับ ทำให้โปรแกรมที่ดีอยู่แล้วนะครับตอบโจทย์คลินิกดียิ่งขึ้นไปอีกครับและที่สำคัญนะครับเวลาที่เราติดปัญหาเรื่องการใช้งานเรายังสามารถดูวิดีโอการใช้งานย้อนหลังและยังมีทีม support ให้บริการทุกวันทำให้รู้สึกประทับใจบริการหลังการขายมากๆครับส่วนตัวนะครับชอบหลายฟีเจอร์มากๆยกตัวอย่างเช่นระบบคอร์สนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานของระบบคลินิกเลยครับซึ่ง JERA Cloud นะครับทำออกมาได้ตอบโจทย์มากๆครับบันทึกการใช้คอร์สได้แชร์คอร์สได้แถมเตือนคอร์สใกล้หมดอายุได้ด้วยครับซึ่งก็ช่วยให้ลูกค้านะครับสามารถรู้ได้นะครับว่าใช้คอร์สของตัวเองเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วก็จำนวนคอร์สของตัวเองเนี่ยจำนวนเหลือเท่าไหร่บ้างครับอีกหนึ่งเรื่องที่ช่วยคลินิกได้เยอะมากนะครับก็คือ JERA นะครับมีระบบทำมัดจำแล้วก็เก็บยอดค้างชำระครับการมีระบบคอยจำว่าคนไหนค้างจ่ายบ้างนะครับช่วยให้คลินิกนะครับตามยอดค้างจากคนไข้ได้ง่ายครับสะดวกต่อการติดตามมากๆเลยครับขอแถมอีกสักหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งนะครับเรื่องของระบบสต็อก JERA นะครับออกแบบระบบสต็อกมาดีมากๆหน้าร้านนะครับซื้อสินค้าปุ๊บนะครับก็ตัดสต็อกได้เลยที่สำคัญนะครับสามารถผูกสูตรตัวยามีระบบเก็บล็อตเก็บวันที่ผลิตและวันหมดอายุได้ครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาคลินิกเข้ารับบริการนะครับก็ขอฝาก Iclinic นะครับอยู่ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับและ U and I Clinic นะครับอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าว สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสาม นะครับคลินิกของเรานะครับก็มีหัตถการทางด้านความงามนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์คนที่ต้องการแก้ปัญหาผมร่วงนะครับหรือจะเป็นด้านวิตามินผิวดูแลผิวพรรณต่างๆนะครับก็สามารถเชิญเข้ามารับบริการได้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโปรแกรมบริหารคลินิกอยู่นะครับผมก็แนะนำเป็นโปรแกรม JERA Cloud เลยนะครับตอบโจทย์คนทำธุรกิจคลินิกมากๆเป็นโปรแกรมบริหารคลินิกที่ครบจบในโปรแกรมเดียวครับและมีบริการหลังการขายนะครับตลอดอายุการใช้งานที่ดีเยี่ยมรับรองว่า JERA Cloud นะครับจะช่วยให้การบริหารคลินิกนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนครับ